สวัสดีค่ะ แม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเฟสค่ะ
วันนี้แม่กันจะพามากินมาม่าเกาหลีค่ะทุกคนค่ะ มีไข่ดาวปูอัด ลูกชิ้นหนังกรอบ ผักก็มีแตงกวา แครอท มากินกันค่ะทุกคนค่ะ แตงโมแก้เผ็ด
แตงโมไร้เมล็ดเหมือนเดิมค่ะ
แบบธรรมดา จะได้ไม่ต้องเผ็ดเยอะ อ่ะ กินเลยลูก
มาลองกินเลย
เดี๋ยวขอเทน้ำก่อน
จิบน้ำนิดนึงก่อนนะคะ อย่าโลภเด้อ
เฮ้ย โอ้ ขึ้นหูเลย ปกติไม่ค่อยกินค่ะ
พี่สาวจะกิน
ดูซิน้องเฟสจะกินได้กี่เส้น สองเส้น
อร่อยค่ะ แต่เผ็ด
ไข่ดาว
ไข่ดาวแซ่บ
ไข่ดาวเยิ้มๆ อ่ะลูกอ่ะ
อุ้ย
ไข่ดาวเยิ้มๆเลยค่ะ อย่าเงียบแล้ว อย่าเงียบสิลูก
อย่าหาทำนะคะ เผ็ดมาก หืม อะไร
แม่ปูออกหวาน ปูอัดอร่อย เยอะเหมือนกันเนาะ สองห่อ
อยากข้ามไปแตงโมเลยอะ
ขอแตงโมขึ้นนะ แก้เผ็ดนิดนึงก่อนค่ะ เผ็ด โอ้หวาน หวานเย็น
น้องเฟิร์นไม่ไหวแล้วค่ะ อยากห้ามลูกแตงโมมากเลย
กินแตงโมเลยก็ได้ลูก
ห้ามไม่แตงโมเลยแล้วกันค่ะ ถ้าแม่กันไม่ไหวก็ไม่ต้องกินนะคะเอาชา หาไม่ได้ ไหวไหม อืม ทิชชู่เช็ดปากปากเลอะ ขนลุกสู้เลย ขนลุกสู้เลยอ่ะ
หนาวเลย
เหลือขึ้นมา
เอาเลยลูก มาแม่หั่นแบ่งให้ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ
มากันกับน้องฟื้นไม่ไหวแล้วค่ะ แต่พี่โฟสุดยอดพี่โฟกินหมดนี่อ่ะ
คลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ